เรื่องเล่าสมัยวัยทำงานนะคะ ตอนที่พี่ทำงานเป็นผู้แทนยานะ แล้วตอนนั้นเป็น area manager ใช่ไหมคะ พี่จะมีลูกน้องอยู่คนหนึ่งอะมันเป็นลูกน้องที่แบบ เรียกว่าเป็นคนช่างอวยดีกว่า ลูกน้องคนมันอวยเก่งมาก มันอวยเก่งมาก คือยังไงรู้ป่ะ อย่างสมมติว่าเวลาทำงานเงี้ยค่ะ พี่ทำผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะคอยบอกว่า ไม่อะพี่จีพี่อะดีละ พี่เก่ง หรือเวลาทะเลาะกับหัวหน้าอีกทีหนึ่งอะค่ะ สมมติเขาชื่อพี่โก้อย่างเงี้ย แล้วแบบนอยว่ะโดนพี่โก้ด่ามา โดนพี่โก้เม้งอะไรเงี้ย โอ้ยแม่อย่าไปคิดแม่อย่าไปคิด แม่ดีแล้วแม่เก่งแม่เลิศ วันๆนะมันจะพูดกับเราว่า พี่ขจีเก่ง พี่ขจีเลิศพี่เนี่ยไอดอลหนูเลยรู้ป่ะโอ้โหหนูมองพี่เป็นไอดอลเลยพี่ดี พี่ดีที่หนึ่งพี่เก่ง พี่เก่งที่สุด คือแบบฮะ อะไรนะ คือแบบ พูดอะไรมาคือมันสามารถอวยเราได้ทุกอย่างอวยได้ทุกช่องทุกประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบหรือว่าเราไปมีปัญหากับลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้าแบบเขาด่าเรามาซึ่งด้วยความผิดพลาดของทางบริษัทอะไรก็ตามเงี้ยอีลูกน้องคนนี้มันจะคอยบอกว่า ไม่แม่ ลูกค้าไม่ได้เรื่องแม่ทำดีแล้วแม่ทำดีแม่โอเคที่สุดนะคะไอ้ลูกน้องคนนี้มันเป็นผู้หญิงนะมันไม่ได้เป็นกระเทยไม่ได้เป็นอะไรนะเป็นผู้หญิงแต่มันอวยเก่งมากแล้วถามว่า มันทำงานเก่งไหมมันทำงานกลางๆนะมันก็ไม่ได้แบบเก่งมากอะไรขนาดนั้นอะแต่ว่าเวลาเราอยู่กับมันนะเราจะมีแต่คำอวยมีแต่ยกยอปอปั้น มีแต่แม่เก่งแม่ดีมันพูดเหมือนมันท่องเลยอะทุกคน <laughs> คือถามว่าชอบไหมชอบแต่ถ้าเราเป็นคนมีสติอะค่ะเราอยากได้ความจริงอะ เราต้องไปหาจากคนอื่น เราจะไม่ได้จากมันเพราะมันจะอวยอย่างเดียวจนทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะแล้วเวลามึงอยู่กับคนอื่นล่ะเวลามึงอยู่กับพี่โก้ล่ะมันก็จะต้องบอกว่าพี่โก้ดีพี่โก้เลิศพี่โก้เก่งพี่จี ไม่ได้เรื่อง <laughs> ชัวร์